วันนี้จะมาทำไส้ใหญ่ทอดนะคะ ก็ไส้ใหญ่นี้ก็นำมาล้างให้สะอาดนะคะ ล้างหลายๆรอบให้สะอาด เสร็จแล้วก็นำมาต้มให้สุกก่อนแล้วนำไปทอดนะคะ ก็ดับกลิ่นด้วยตะไคร้กับใบมะกรูดนิดนึงนะคะ ถ้าเราล้างไส้ไม่สะอาดนะ มันจะทำให้มีกลิ่นนะคะ ดังนั้น ไส้เราต้องล้างหลายๆรอบค่ะ นี่เดี๋ยวรอให้สุกนะคะ ต้มสุกแล้วเราก็นะคะนำมา ลองนำมาล้างน้ำนิดนึง นี่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่กรอบดีนะคะ ก็คนบ่อยๆแบบนี้ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาสะเด็ดน้ำมัน นะคะ แล้วเราก็จะนำไปคั่วกับ ซีอิ๊วแล้วก็น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ น้ำมันหอย ก็ซีอิ๊วนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ